ครับสวัสดีมื้อหนึ่งนะครับ วันนี้มาส่งโสมครับส่งโสมกลับไทย ครับโสม วันนี้มาคนเดียวครับกำลัง ย่างไปตรงไอ้ที่ส่งไปรษณีย์ อากาศเย็นๆคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ 10 โมง กว่าครับ เกือบจะ 11 โมง เป็นหวัดจักหน่อยครับอากาศเย็น ใบไม้ก็กำลังหล่นถิ้มเบิดแล้วครับ ครับตอนนี้คนในตลาดก็หลายครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับวันหยุด มาหาซื้อของ ที่คิดว่าจะอยากซื้อครับแต่ว่าบ่มีกำหนดเป้าหมาย ส่วนหลายก็มีแต่ต่างชาติครับ ตอนนี้ก็จะย่างย้อนคืนแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ได้เสื้อตัวหนึ่งครับย่างเข้าร้านเสื้อผ้าเมื่อกี้นี้ ยังบ่ทันได้ส่งของครับแต่ว่ากำลังจะไปส่ง เว้าถึงเหตุการณ์ประทับใจครับ เมื่อกี้นี่เฮ็ด เงินหล่น 7,000 วอนครับเกาหลีเห็นเขาบ่เก็บเดะครับเขาเอิ้นนำไปเอิ้นเอาเรามาเก็บเอา ขนาดเราย่างเลยไปไกลแล้วครับถือว่าเป็นดีอย่างหนึ่ง วันหยุดเกาหลีก็ยังพามา เล่นกีฬาครับ อากาศก็บ่ถือว่าทันหนาวปานใดดอกครับแต่ว่าก็เย็นๆ ตัวนี้จะเป็นกิมจิครับ ไข่เค็ม
แงนโดนอีกแล้วร้านนั้น
นี่เป็นรองเท้ามือสองครับ ยืนเบิ่งจักหน่อยครับ ที่เห็นผ่านๆกันก็ คนไทยก็มีครับ คนไทยก็หลาย คนเวียดก็หลาย พวกแขกพวกหยังก็หลายครับ แต่ว่าที่เห็นหลายๆที่สุดก็ มีเวียด กับ ไทยครับ ตัวนี้เป็นย่างมายืนกินเลยนะครับ น่าจะเป็นกึ๋น ร้านขายปลาเคยถ่ายแล้วครับ กบเกาหลี ตอนนี้กำลัง ย่างกลับครับ ย่างไปขึ้นแท็กซี่แล้วครับ <laughs> บางร้านนี่ขายดีปานแจกฟรีครับ ตอนนี้เป็นธนาคารที่คนไทยหลายนะครับ เปิดเฉพาะ ให้ บริการต่างชาติเฉพาะวันอาทิตย์อย่างเดียวเลยครับ
还方便色呢。
ซาลาเปา มีคนเยอะ ร้านนี้ขายผักโดยเฉพาะเลยครับ ทับทิม ลูกละ3,500ก็ประมาณ เกือบ100 บาทแล้วครับ3,500 14K
왜 뭐 겨울에 무슨 지금 뭐지 뭐 겨울 신발이야.
ครับผม ตอนนี้ กำลังจะย่างไปซื้อข้าวสารเหนียวครับ ได้ข้าวสารเหนียวแล้วก็จะนั่งแท็กซี่กลับห้องแล้วครับ ย่างเข้ามาในซอยเงียบๆครับ ถึงวันหยุดนี่เกาหลีก็ นี่ครับมาครอบครัว กินข้าวนอกบ้านครับ หาซื้อของครับ จะไปซื้อข้าวสารเหนียวครับ10 โล จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ